เพิ่นก็รับตาไปเรื่อยๆ น้อยอยู่หมานี่ละหลายนี่บ่มีแนวนี่เพิ่นว่าสิเฮ็ดหมัน ตอนนี้ล่ะอาศัยน้องสาวอยู่ นี่ปลาที่จะถือ น้องสาวเกี่ยวนี่ย่างก็บ่ได้ยวงเอา นี่สิฮักแล้วนี่แผ่นนี่ ยกติดเตามากก็มาเฮ็ดตรงนี้ ปลาตัวหนึ่งอยู่เป็นสาวเนาะเฒ่ามากเฮ็ดหยังบ่ไหวหูตาก็บ่ดี เพิ่นบ่ช่วย อันพวกพิการเนี่ยพวกพัดลมก็อยู่บ่ได้มันอับ
อ๋อ
ถ้วยเฮ็ดหยังก็ลงนี่ล่ะ นี่หมองนอนข่อย ตัวเดี๋ยวตัว เพิ่นมาหลานน้อยๆอยู่จักหลังของเอาโอ้ยผู้นั้นเอาคุณอยู่เอาที่ข่อยก็น้อยใจคือกัน อยู่น้อยนึง เดินหมุนออกทั้งทางไปฝุ่นเขาก็หมุนไป อยู่ได้ยังสิละ มันท้องก็กินผู้อายุพิการก็บ่พอใจเจ้านายเอ้ยบ่พอดอก อยู่สวมไว้ก็เห็นจังซี่ละองค์หายบ้านก็จังซี่ละบ่มีหยังดอก เพิ่นซอยเหลือพอได้ หัวใส่บ่น้ำก็เปียกเบิดมื้อนึงข้อยก็ไปหาตั้งกะสีมา ตั้งพุ่นแล่นเข้าไป แต่ก็ลำบากอยู่ผู้เดียวเนาะเงินทองก็บ่มีอันเพิ่นให้อันเงินไอ้ อันนี้ละซอยเหลือนี่ละบัตรตัดนี่ละกินไปเดือนเดือนหนึงกับเงินพิการตา
ครับ ครับ
เดือนละ1,000 กว่าบาทกระทั่งค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
มีงานบุญงานท่านก็ไปทำบุญทำทานซอยเขาคือกันไปจังซี่ล่ะ
ครับ
บ้านก็หัวนี่ ก็ซื้ออยากซื้อกินไปทั้งที่เบิดเบิดบ่มีฮอดสิกินได้อดคือกัน
ครับ
แต่ว่าทั้งค่าน้ำค่าไฟทั้งเทื่อน้องก็ออกให้
ยายอยู่กับไผครับนี่
อยู่ผู้เดียวลูกเต้าก็บ่มี
อ๋อ
แต่ก่อนมีแฟนอยู่เขาตายอยู่กะ
อ๋อ
เพิ่นก็มีบ้านหนึงก็ได้กันโดนเนาะเขามาตายก่อนก็เลยลำบากบ้านช่องก็เลยบ่มีหยังแม่ก็มีอยู่นำเด้แต่ก่อน ยังมีลูกหลานให้กินบัดนี้แม่ตายลูกหลานเขาก็บ่ได้ให้แล้วเขาก็อยู่บ้านเขาเขาหากินเอง
ครับ
ก็ผู้นั้นผู้นี้ล่ะให้กินแน่เขาที่โตน แล้วก็ให้เขาให้ปลาเขาให้กินเรื่อยล่ะ มันบ่แข็งแรงคือเก่าแต่ก่อนนี่โอ้ยบ่อยู่บ่เต้าดอกข่อยเผาถ่านตัดไม้ข่อยไปดุเดี๋ยวนี้ไปไสก็บ่ได้ล่ม อยากให้หน่วยงานมาซอยเหลือเฮ็ดบ้านน้อยให้จักหลังแหน่เพราะว่าบ้านก็บ่มีที่ก็บ่มีอยู่ผู้เดียวเพราะอาศัยเพิ่นเนี่ยอยู่เซาของเพิ่นเดี๋ยวนี้ย่างมานี่ก็ให้เพิ่น
ครับ
ซอยเขาเดือนละ50 บาท
ครับ
ซอยน้องสาวที่วัดเขาเช่าปีละ 600 ก็ซอยเขา
อ๋อเช่าที่วัดอยู่ครับ
ซอยค่าขยะค่ายางของเขาก็มาอาศัยน้องสาว
ครับ
นี่น้องผู้หนึ่งนั่งอยู่หันนี่น้องหลามันไปเฮ็ดงานมันกับมีการเขามีผัวโตบ่มี เขาก็พอได้กินตัวนั่นบางทีบ่มีเงินมื้อนั้นเขามาเก็บค่าน้ำ30
อ๋อ
บาทบ่เอื้อก็บ่มีออกให้เอื้อก่อนเด้อเดี๋ยวเอื้อได้สิให้เขาก็ออกให้ มีแกงมีต้มเหลือเขาก็ให้กิน
ครับ
โอ้ยขันแข็งแรงข่อยคนดูตัวหาปูหาปลาข่อยอยู่บ่เป็นนี่เขาว่าไปตกน้ำตายเด้อข่อยจังบ่ไป
ครับ ครับ
ข่อยบ่อยู่บ้านจักเทื่อ หน้าตัดฟืนเพราะทานข่อยไปพุ่นนี่ดุงตัดไปเผาได้เป็น10กระสอบเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังก็บ่ไหว
ครับ
แก๊สก็บ่มีนี่เมื่อวานนี้พอดีได้เงินเขาให้200กว่าบาทเลยไปซื้อข้าวสารมาเครื่องถังกับเสา
ครับ